เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ เจ็ดสิบสอง ข้อใดแสดงค่านิยม ค่านิยม คือ สิ่งที่ คนในสังคม มีทัศนคติหรือว่ามีความคิด ต่อเรื่องเรื่องหนึ่ง เป็นแบบไหน อย่างเช่น ค่านิยมในสังคมไทยเนี่ยก็คือสังคมไทยมีความเชื่อว่า เป็นคนเป็นลูกเนี่ยต้องดูแลพ่อแม่ สังคมสมัยก่อนเนี่ยคิดแบบนี้ก็คือมีค่านิยมด้านความกตัญญูอะไรแบบนี้เนาะ เรามาดูในข้อนี้ ถวายตัวพระองค์ทรงธรณีจะได้มีเกียรติยศปรากฏไป อันนี้เนี่ยเขาน้องแปลได้ว่า คนในสังคมเชื่อว่า ถ้าถวายตัวแล้วอะ ก็จะมีเกียรติ คือเขาอะเห็นว่าการ ถวายตัวเป็นเรื่องที่มีเกียรติ ข้อที่สอง ดั่งพระยาสีหราชอันกราดเกลี้ยว อยู่ถ้ำเดียวสองตัวเห็นไม่ได้ ก็เหมือนประมาณว่าเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้ มันก็ไม่ใช่ค่านิยมอะไรเนาะ ต่อมาข้อที่สาม อันความชั่วย่อมระคนปนกับดี ถ้ามีชั่ว ถ้าดีมีชั่วก็มีอยู่ที่นั่น มีชั่วที่ไหนก็มีดีที่ไหนก็มีชั่วที่นั่น ก็ไม่ใช่ค่านิยมอ่ะ มันเป็นแค่แบบ ความคิดหรือว่าความจริง ข้อที่สี่ เมื่อแรกเชื่อว่าเนื้อทับทิมแท้ มาแปลเป็นพลอยหุงไปเสียได้ อันนี้ก็ไม่มีอะไร แค่ตอนแรกคิดว่าแบบดี แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ดี ข้อที่ห้า ด้วยพึ่งรักรู้จักความรักนั้น ด้วยพึ่งแรกรู้จักความรักนั้น ก็สำคัญทุกอย่างแต่ข้างดี เหมือนช่วงแรกๆที่รู้จักความรักอะทุกอย่างก็เห็นว่าดีหมดเลย อันนี้ก็ไม่ใช่ค่านิยมเนาะ ก็เป็นแค่สิ่งที่เราพูดกัน ที่ชัดมากก็คือ ถวายตัวแล้วจะได้มีเกียรติยศ คน คนสมัยนั้นเชื่อว่าถ้าไปถวายตัว กับพระองค์ทรงธรณีเนี่ย ก็จะมีเกียรติ ปรากฏไป สรุป ค่านิยมคือสิ่งที่คนในสังคมมีความคิดต่อเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ย ว่าเป็นแบบไหน ว่าดีหรือไม่ดี มันอาจจะไม่ใช่ทุกสังคมแบบทุกสังคมไม่ได้คิดเรื่องนี้เหมือนกัน แล้วก็อาจจะไม่ได้คิดในช่วงเวลาทุกช่วงเวลา อย่างเช่นถ้ามาพูดตอนนี้อย่างเงี้ย ค่านิยมคนไทยสมัยนี้ก็อาจจะไม่ใช่ว่าการถวายตัวจะทำให้มีเกียรติ มันเป็นแค่ค่านิยมสมัยนั้น ซึ่งมันเปลี่ยนแปลงไปได้ตามยุคสมัย เปลี่ยนแปลงไปตามสังคมต่างๆ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีอะไรจะสุขเท่า เราพกความรู้ไปดูได้ทุกที่นะคะ